เอ้เฮ้ยพอเก้า
มาเลยมา
มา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 
มาเลยมาเลย
สายงานไม่เคยเจอกันแต่ก๊อฟเนี่ยเจอกันตลอด
บุ๋มค่ะแคดดี้เบอร์ตองหนึ่งค่ะสนามธัญญากอล์ฟคลับค่ะวันนี้ถือพี่ชัยขอให้พี่ชัยสู้ๆค่ะ
ไม่มี
ขอให้โทร
ไม่มีปัญหาถ้าตีกอล์ฟกับพี่กับโปรเอกนะสบายอยู่แล้ว
ค่ะแพทค่ะหนึ่งเก้าเก้าค่ะสนามธัญญากอล์ฟคลับค่ะวันนี้หนูถือให้พี่ก้าวค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่ก้าวค่ะสู้ๆค่ะ
ขอให้บอก
นักกอล์ฟมันต้องอย่างเงี้ยต้องไม่กลัว
ค่ะเบอร์สองเก้าสองสนามธัญญากอล์ฟคลับวันนี้หนูถือให้พี่เอก ก็เป็นกำลังใจพี่เอกนะคะ สู้ๆค่ะ
เอาไม่มีกลัวอยู่แล้ว
พี่ไหวนะ
ไหวที่ครับโถ
มามามา
ไหวนะ
ไปเลยหนูลุยเลย
โอเค อ่าดูแน่นอนดูแน่นอน
ดูแน่นอน
เราต้องดูโปรจำโปรถูกไหมครับ
โปรมันจะได้แค่ไหนโถ
อ่า
เดี๋ยวจะลอง
ถามจริงอ่ะพี่ก้าวพี่ชัยเคยมาตีที่นี่ไหมเนี่ย
เคย
เคย
เคยเคยนานมากแล้วสมัยก่อนก็ตีกับพี่ชัย
สนามนี้เป็นสนามฝึกหัดของผมเลย
ใช่
ตีตั้งแต่เช้ายันเย็น
อ่า
แต่ก่อนก่อนสมัยตอนที่น้ำยังไม่ท่วมนะ
อ่า
พอหลังจากน้ำท่วมนี่ สนามเขาปรับปรุงใหม่
เนียบ
เยี่ยมกว่าเดิมเลย
ดีขึ้น อืม
เขาเปลี่ยนจาก
เมื่อก่อนชื่อธัญญาธานีตอนนี้ผมดูป้ายหน้านะเป็นธัญญากอล์ฟคลับใช่ป่ะใช่ป่ะธัญญากอล์ฟคลับใช่ไหมใช่
สภาพสนามเยี่ยมครับเอาสุดยอด
ที่สำคัญ
layout
layout สวยแคดดี้ก็โอเค โอเคผมพูดเล่น
แสดงว่าพี่ชัยวันนี้ ไม่กลัวใครแล้วสิ
พี่พี่ชื่ออะไรครับ
วีระชัย
วีระชัยนี่
วีระชัยไม่ใช่วีรภาพวีระชัยแปลว่าผู้ชนะศึกไม่เคยกลัวอยู่แล้วไปที่ไหนก็ชนะ
วันนี้พี่คิดว่าพี่ชนะใช่ไหม
ใช่ครับ
ชัดๆแน่นอนพี่ชนะใช่ไหม
ครับ
อ่าวันนี้พี่มาดูกันเลยว่าชนะหรือแพ้พี่ต้องดูโปรเรานี่นี่ดูโปรก่อน
อะไรครับ
เงียบ
ขอเรื่องโม้ขอขอแกโม้หน่อยแกโม้หน่อย
หัวนะ
อ้าวหัว นี่
ตกใจเนี่ย
นี่แค่พี่ชัยเดี๋ยวก่อน
ก๊อฟมันไม่ได้อยู่ที่ช็อตแรก
โอ้โห
ของตัวเองละ
โอ้ใช้ได้ใช้ได้เว้ย
โอ้
โห พอๆกันเลย
พอๆกัน สี
ได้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 
ตาย ตายตายตายดูดูดู
ใครตาย
ผมสิครับตาย
โอ้
ดูดู นี่มองเป้าหมาย
มองเป้าหมาย นี่ชึกโดนพื้นก่อนทีหนึ่ง
ตัวยังไม่หมุนเลย
ตัวยังไม่หมุนเลย
เอาเลยนะเอาเลยนะ
เอาเลยนะเอา
ดูที่จะไกลกว่าพี่ชัยเปล่า
นะ อ่า โอ้โห
โอ้โหสุดยอด
โอ้ย
โอ้โห
ไหนเนี่ย
โอ้โหไกลกว่าพี่ชัยเว้ยเว้ย
โอ้ยไม่เอาแล้ว
เอาเลยพี่ตามพี่แล้วเชิญ
ดูพี่ดู
ครับพี่
ดารา ดาราที่เป็นนักกอล์ฟเก่งที่สุด
ลีลา ลีลาเยอะเอาอะเอาอะ
อืม
จะรอดู
อ่า
อืม
เฮ้ยพี่ทางโน้น
ทางไหน
ทางโน้น
อ้าวเฮ้ย
พี่ตีซ้าย
อ๋อซ้าย
พี่ตีซ้าย
อ๋อซ้ายซ้ายซ้ายลืมไปลืมไป
เออ ทางโน้นพี่ทางโน้น
เก่งที่สุด สำหรับดารานะ
ครับพี่
มือซ้าย
ครับพี่เพราะพี่มีคนเดียว
เพราะมีอยู่คนเดียว นี่เป็นไง
โอ้ยลูกลมขนาดลมโดนลูกลูกสยิวเลย
ลูกสยิว ต้องมีมารยาทหน่อย
ครับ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  โอ้โหนี่บอกไม่ตีเนี่ยโอ้โหสุดยอด
โอ้ย
โอ้โหเป็นไง
โอ้โห
โอ้โห เอกระวังฉึกนะเอก
เมาเวทนะพี่ชัย แหม
นั่นไงนั่นไง
เมาเวทแล้วเมาเวทแล้ว
นี่แหละเมาเวทก็เป็นอย่างเงี้ยเนี่ย นี่แน่เมาเวทดีนะ
โอ้โอ้โอ้ทะลุโอ้โหไม่ชึกแต่ทะลุ <laughs> ลมมันแรงพี่ก้าวขอผมก่อนนะผมสั้นกว่าพี่ก้าว
ครับพี่โอเคเลย
อืม เท่าไหร่นะหนู ร้อยสี่สิบเหรอ ร้อยสี่สิบก็แต่เดือนก็พอแล้ว ดูลมใช่ไหม ได้ เป็นไงก้าว
ไหนอ่ะมองไม่เห็นอ่ะ
นั่นไงธงเป๊ะ
โอ้โหสุดยอด พี่ชัยสุดยอดโอ้โหบีบชัด
ถึงว่าได้โทรมามาเลยอ่ะ
ๆน่ากลัว เดี๋ยวดูดูดูต้องสู้ต้องสู้ ก้าวสู้สู้ ก้าวเก่งไว้ก้าว ก้าวสู้นะลูก เอาแล้วสู้อยู่แล้ว โอ้โหขวา ขวาหยุด ซิดซิด เออโอเค อยู่แต่ไกลอยู่ที่พัด อยู่ที่พัด
คุณผู้ชมคะ วาไรตี้ซีรีส์ comedy กอล์ฟเนี่ย ใครๆก็ดูได้นะคะ แม้แต่คนที่ไม่เคยตีกอล์ฟเลยเป็นรายการที่ขำๆฮาๆแต่แฝงไปด้วยสาระเพื่อที่คนที่ไม่เคยตีกอล์ฟเลยเหมือนดิฉันเนี่ยจะได้เข้าใจอะไรมากขึ้นแต่ตอนนี้นะคะ ขอพักเบรกก่อนนะคะแล้วก็ช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาพบกันว่าวงสวิงของดิฉันเนี่ย กับลูกชายน้องบอยมันจะไปกันได้แค่ไหนนะคะตอนนี้เบรกก่อนนะคะ ขอเบรกนะคะ
แม่ผมเองนะครับ
ไม่งั้นเขาจะเรียกวาไรตี้ซีรีส์ comedy กอล์ฟเหรอ ร้องเพลงเพราะจังค่ะ